สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มา ใส่หนีเจ้สายแดกพี่น้อง มาเอาซองไปใส่เงินลงไปหมู่ไปท่านแหละลืมเลยเนาะสองสามมื้อพี่น้อง สายแดกกำลังแต่งหน้าพี่น้องตอนนี้ อืมสิลงไปไอ้ย่อเสาแหกเสาขวัญ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เป็นเสาแหกย่อเสาแหกเสาขวัญมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องหึ บ่ฮู้ เสายังก็คือกันนั่นแหละเสาปูนคือกันเนาะพี่น้องเออ หัวเจใส่แดก อันนี้กฐินอันนี้กฐินสบายดีพี่น้องยัง
สบายดีปะลุง
เออสบายดีป่าลุง ใส่แดกแต่งหน้าพี่น้องเอ้ย
น้อง ขาย
แม่เฒ่าอันนี้
ขายเทียนให้
ขายเทียนพี่น้องเอ้ย
<coughs> ขายเทียนให้พี่น้องเขาเจ้า
ตันมุยยังหลายเนาะมีขันธูปเทียนดอกไม้แล้วก็ปัจจัยนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องสิไปป่อนทง ลงก่อนสายแดกก่อน <laughs> ทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อสันวันดีเด้อพี่น้อง ย่อเสาแหกเสาขวัญใน ศาลาหุงธรรมหลังใหม่หรือว่าหอแจกนั่นเองเนาะ มื้อนี้กัปตันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องมื้อนี้ กัปตันบ่ได้เฮ็ดเวียกร่วมมื้อนี้กัปตันสิไปชนไก่เนาะพี่น้องมื้อนี้กับทีมงาน มีไก่ออกชนมื้อนี้ อันนี้กัปตันก็ได้ย่างลงวัดละ ตันได้ย่างลงมาวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แขกคนก็ยังทันหลายๆเนาะ แขกคนก็ทันหลายๆมีแต่ศิริวัฒน์ แล้วก็เฒ่าแก่ในโฮมพ่อบ้านเนาะพี่น้องการจัดตั้งของบ้านนี่แหละลงมาแต่เช้าพู้นแหละ ไอ้หลวงปู่หอมเพิ่นก็มาตั้งแต่ ดึกๆเนาะพี่น้องกัปตันมื้อนี้ตื่นตื่นดึกลุกเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพื่อลุกมาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ นี่รถปู่หอมอันนี้ รถส่งปู่หอมมาแต่ดึกๆพู้น ไอ้ทาง แม่ออกแม่ต้นเพิ่นจัดแจงผ้าขาวอยู่หอแจกเนาะพี่น้องเนาะ ทางหอแจกทางสุขศาลาพี่น้อง เสือกัปตันงามบ่พี่น้อง เสือกัปตันงามบ่ เสือประเทศเวียดนามพี่น้องแพร่นิ่มนิ่ม ซ้ำนิ่มกับซ้ำกับเสือแม็กเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันซื้อโตละร้อยเศร้าบาท ซื้อน้ำแม่น้องจ๊ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาแต่เวียดนาม ไอ้น้องพรไส้เพิ่นไปเฮียน ไอ้หมอเนาะเฮียนแพทย์เฮียนหมออยู่ประเทศเวียด เพิ่นซื้อมาให้แม่เพิ่นมาเลาะขายกัปตันก็ซอยน้องไป ซอยญาติพี่น้องกันไปเนาะ กำลังเนาะยกย่อเสาพี่น้อง กำลังยกย่อเสา อันนี้กำลังทำพิธี ทำพิธีเนาะพี่น้องเนาะทำพิธีสิลงเสาแหกเสาขวัญเนาะเดี๋ยวกัปตันเสียให้เบิ่งเด้อ นี่นายบ้านเพิ่นตื่นเด็กลูกสาวมาเฮ็ด กำลังเฮ็ดพิธีย่อเสาแหกเสาขวัญเนาะ ปอนเงินยัง พ่อเฒ่า ปอนและสูตรยัง ยังเนาะ เสียสันเสียสันมาแต่เด็กแท้เสียสันนี่วะ มีสองต้นเด้อพี่น้องเด้อ
สาม
สามบ่
นั่นนะ
<laughs> เออเนาะเสาน่ะท่านละขึ้นเนาะ เสาแหก เสาแหกเสาขวัญมีสามต้นเด้อพี่น้องเด้อ เสาแหกเสาขวัญเฮามีสามต้นเนาะ ไอ้มีวิศวะเสียติงไอ้ติงเฮา เฮ็ดหยังไอ้ติง ฮะ
หยอดเหรียญเด้อพี่น้องเด้อ
เออหยอดเหรียญพุ่นนะ
โดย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 
จักจักบาทเจ้านะเก้า
หลุมละสิบเก้าบาท
เออลุมละสิบเก้าบาท
โดย
เงินเสียติงถือมาแต่เฮือนบ่
เอาโชคเอาลาภถือมาแต่เฮือน
ฮะ ถือมาแต่เฮือนเนาะเออ
เงินส่วนโตนี่นะ
<laughs>
มอบเอาโชคเอาลาภ
เออ หลวงปู่ หลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่วัดเฮือนหินใต้พี่น้องวัดเพิ่นพระใหญ่พญานาคใหญ่เต็ม <laughs> ตอนนี้กำลังเข้าพิธีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังเข้าพิธีเนาะพิธีสิย่อเสาแหกเสาขวัญเนาะพี่น้อง มือกัปตันกับสั่นหยกๆเกียกๆถือมือเดียว ตอนนี้กำลังเตรียมเนาะพี่น้องเนาะสิย่อเสา ย่อเสาแหกเสาขวัญ ทั้งไอ้ ทั้งวัดบ้านนาโมงศรีสมซื่น ทั้งบ้านเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานคู่มือเด้อพี่น้องเวียกรวม อ่า ผู้ใดอยากมีส่วนร่วมทำบุญ มีศรัทธาเนาะอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาทาง Facebook บ่าวกัปตันได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางบ้านกัปตันบ้านเกิดกัปตันบ้านนาโมงนี่มีเปิดหาบริจาคเนาะสร้างศาลาโรงธรรมหลังใหม่พี่น้องเพื่อมาทดแทนศาลาหลังเก่าที่มันได้ทรุดโทรมไป เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิย่อเสาแหกเสาขวัญก็หดน้ำอบน้ำหอมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เด้ผายมีแล้ว
เขาตัวได้แน่นี่นะ
เด้นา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 มีแล้ว โดยมีแล้วมีแล้ว
นี่มามีสามหลุมแน่แน่แน่
กำลังมากำลังมา กำลังมากำลังมากำลังมา
สบายดีพี่น้อง มาตำลังหมู แต่บ่ลังเลยเนาะ
บ่ล้างดอก น่ะยาบูนหดหดแปลกหมู่ หดละ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันกันลงมาเนาะยอยอเสาแหกเสาขวัญเนาะพี่น้องประกอบพิธี เหตุตามพระพุทธศาสนาเฮาสืบทอดกันมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเสาแหกเสาขวัญก็สิมีถุงเงินถุงคำเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาบ่มีคำมาทานเนาะเฮามีแต่เงิน <laughs> พี่ ไอ้ตากล้องทำแหล่มั้งพี่ตากล้องทำแหล่
เจ้านั่นไปมนต์เพิ่นมา
นี่เป็นถุงเงินถุงคำถุงทองเนาะพี่น้องเนาะ ที่พระพุทธศาสนาเฮาเฮ็ดกันมาเนาะอันนี้ก็เป็นทั้งศาสนาพราหมณ์แน่พุทธแน่พี่น้อง
ป้าทิม
หดแล้วนี่หดไปเนี่ยน้องลุงคุมน้องคิมเนี่ยก็หดไปเลยแหละ
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องขอให้ได้บุญนำกันเด้อ เอาบุญนำกันขอให้ได้บุญนำกันเนาะขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนพี่น้องมื้อนี้ พี่มาเช้านี่มานี่
ก่อนลงตรงไหนเงิน
เทนายอย่าไปมนต์มีเวียกกับปามอยู่หันผู้เดียวนะ บอกเนี่ยปู่โลด ได้มันมีปัญหา ที่สั่งให้พอออกบ่ไปมนต์มันอยู่ในวัด
บ่มีพระเนาะพี่น้อง บ่มีพระมีแต่เหรียญบาท เหรียญบาทเต็มคุ้ม คันเหรียญบาทเต็มคุ้มมีอยู่ประมาณแสนบาทพี่น้อง อืมกัปตันบ่ให้ทุ่มแน่นอน สิเอาไปทางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่พี่ พ่อเฒ่า ฮดน้ำอบน้ำหอมนี่ มันหมายความว่าแนวใดเฮาบ่ฮู้นี่ ให้มันเป็นหยัง เออ การฮบน้ำอบน้ำหอมกะ อบน้ำอบน้ำหอมกะให้มันปักกลุ่มสุ่มเย็นเนาะพี่น้อง ให้วัดเฮาแก่นพระแก่นสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะมีคนหักหอม มีคนเข้ามาทำบุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้โอไอ้ฮดน้ำอบน้ำหอมนี่ก็มันก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คนกำลัง ญาติพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะผู้ กำลังหลั่งไหลเข้ามาผู้เฒ่าผู้แก่ พี่น้อง หลั่งไหลเข้ามาผู้เฒ่าผู้แก่เด้อพี่น้องเด้อ ไอ เสือก็งามอยู่ได้มื้อนี้ ลองเสือใหม่พี่น้องลองเสือใหม่ <laughs> แพ้ก็ซื้อมาแต่ บุญธาตุอีกหั่งพุ่นละ
บอกมันเด้อ วันจันทร์ให้เพิ่นเอามาส่งให้เด้อ
บรรดา บรรดาผู้เฒ่าไม่เฒ่าหลาย ฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญเนาะสร้างศาลาโฮงธรรม ติดต่อมาทาง Facebook บ่าวกัปตันได้เด้อพี่น้องเด้อ ยังสร้างกันไปยาวนานเนาะพี่น้องเนาะสร้างกันไปเรื่อยๆมีงบจะได้ก็สร้างไปสำนั่น เฮาบ่มีงบเฮาก็หยุดสร้างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ โฮดเบิดแล้วโฮดเบิดครูเสาแล้ว โอเคทิ้งไว้ทำแหละ
เสาแห้งเสาควันจะขึ้นแล้ว ปอนปอนเออปอนยังให้ปอนอยู่ยังให้ปอน
ตอนนี้กำลังเข้าพิธีเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวซามาซามาเด้อลอยซา
อ้าวอ้าวมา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  ขึ้นแล้วขึ้นได้
เศร้ามาเศร้ามาคือเกี่ยวเข่านี่บ่
อ้าวคำคูณคำ
เอาแหกเสาควรขับคูณขับคูณซามาซามา
มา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 ปอนมาปอน มามาเด้อ นี่ถุงยามนี่ปอนปอนปอน
โอเคเนาะกัปตันก็สิได้นั่งเลยเด้อพี่น้องเด้อนั่งนบแล้วบัดนี้
เอามาเข้ามาเข้ามาปอนถุงปอนถุง
หดขึ้น หดขึ้นหดขึ้น
ถึงเวลาแล้ว
เอาอยู่
เสาแห้งขึ้นแล้ เอาคำคูณคำคูณคำคูณ
อ่ายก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 น้ำกันกัปตันกะ
โฮมมาโฮมนี่
อืม อ้าวลง
ปอนบ่มาปอนน้ำหลังก็ได้บ่นี่ถุงยังอยู่นี่นี่
โอ้ เพียงจอก้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ให้ปอนทุ่งยาง
เออบ่ยากเนาะ
เอาถูกปากทงมันเออ
ตัวนั้นนี่บ่ เออมาเอ้า
เบิ่งเด้อสร้างเลย เออสร้างก็ให้ให้อยู่ดีมีแห้งคือกัน ให้ร่ำให้รวย
อืม
เอาเอาเอา ค้ำไหมเอาไหมมาค้ำไหมบัดนี้นะ
ไม่
ป้อนกันไปป้อนกันเด้อ
ไว้ไว้ไว้ปอนน้ำหลังก็ได้ปอนน้ำหลังก็ได้
เอายกยก
เวลามันงามแล้ว
เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ
เอาเอาเอา
เอายกยก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้ว
แน่แน่บอกเขาครับ
ปอนรถปอน
เสาที่สามพี่น้องเสาที่สาม
แก้วน้ำยาเด้อ
เอายกยก
เด้อไผมาย่อก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยคือกันเบิดทุกคน ให้แล้วปีปีเดียวเด้อ ให้แล้วปีนี้เนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะพิธีเฮา ยกเสาแหกเสาขวัญ กระยาดน้ำแล้วก็อ่า ยกแล้วเลยกระยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ตอนนี้ยังทะเลหยาดน้ำหยาดน้ำนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อสาธุเด้อ มื้อนี้ข้าพเจ้ากัปตันพรหมไข ได้มาทำบุญกุศล ย่อเสาแหกเสาขวัญ ย่อเสาสุขศาลาอยู่ที่ วัดบ้านนาโมงเนาะก็ขอให้บุญคำนำสู่ขอให้ข้าพเจ้าเจริญหุ่งเฮืองหุ่งเฮือง ขอให้ เอฟ ซี ของกัปตันเบิดทุกผู้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยสร้างให้ลูกปุกให้ขึ้นสาธุ
จะล่าองค์ธรรมเฮา ใส่เสาเอกลงก่อน หีบมาใส่เด้อคันใครบ่ทันได้ใส่หีบใส่ปอนในลายโลด
ปอนซัมปอนซัมมี่เนี่ย โอเคเนาะถือว่าพิธีย่อเสาแหกเสาขวัญเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ นิมนต์เพิ่นขึ้นสันเข่าอยู่ที่หอแจกหลังเก่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
โอเคเด้อ เดี๋ยวกัปตันสิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี